แนวทางการเล่น comp Ixtal แบบ reroll เล่นยังไง มาเดี๋ยวสอน โดยบอร์ดนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวอย่างชิวาน่า บาร์ดเนโกะไฟมาริโอ โอเลนาสกาเนอร์ นินารี และก็บล็อก โดยหน้าตาบอร์ดก็จะประมาณนี้เลย ตัวละครที่ต้องปลดล็อกในบอร์ดนี้ก็จะมีโอเลนาต้องใช้ตัวเผ่า Pushover 3 ตัวที่ไม่ซ้ำกันลงในสนาม สกาเนอร์ต้องเลเวล 7 และใส่กากอย ตัวที่ไม่ใช่แท้งลงในสนาม นิดารีเนโกะ2ดาว 2 ตัวลงในสนาม บล็อกสะสมแต้ม Ixtal ให้ครบ 500 แต้มเพื่อปลดล็อก บาท reroll 4 ครั้งก่อน2-4 เพื่อปลดล็อก ของที่ต้องใช้นะครับ เราจะโฟกัส 2 ตัวคือบาทกับเนโกะ โดยของบาทนะครับ เราจะใส่เป็นนาชอ JG และอาร์คแองนะครับ หรือจะใช้เป็นของอื่นแทนก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีของเล่นแค่1ชิ้น และของเวท1ชิ้น ส่วนเนโกะเราจะใส่เป็นของแทงปกติเลยครับบล็อกกับนิดารีจะเป็น carry รองของ comp นี้นะครับ โดยบล็อกจะใส่เป็นของแนว AD Fighter ส่วนนิดารีจะใส่เป็นของแนว AP Fighter นะครับ augment แนะนำควรหยิบเป็น augment ที่ช่วย roll นะครับ ไม่ก็ augment เงินก็ได้นะครับ เปิดเกมมา stage 2 3 ให้ roll 4 ครั้งเพื่อปลดล็อกบาทตัวระหว่าง roll ให้เราเก็บ 3 ตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อปลดล็อกโอเลนาในภายหลัง แต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปปลดล็อกตอน stage 3 stage 3 2ขึ้นเลเวล6 roll จนกว่าจะเปิด Ixtal ได้ และทำบาทกับเนโกะให้ 2 ดาว เพื่อทำให้บอร์ดแข่งต้นเกม ตัวหน้าตาบอร์ดก็จะประมาณนี้เลยตอนเวล6หลังจากนี้เราจะ slow roll เรื่อยๆ จนกว่าจะฮิตเนโกะและบาท 3 ดาว ถ้าฮิตแล้วสามารถขึ้นเวลได้เลย และเติมตัว Ixtal ให้ครบ 5 สามารถ drop ชิวาน่าได้ถ้าได้บล็อกแล้ว โค้ดทีมเดี๋ยวผมปักให้ในใต้คอมเมนต์เลย